รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี อนุมัติทุนส่งเสริมการฝึกประสบการณ์วิชาชีพในต่างประเทศ ด้านวิศวกรรมเซมิคอนดัคเตอร์ให้แก่นักศึกษาภาควิชาวิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์และโทรคมนาคมจำนวน 4 คน
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ได้อนุมัติทุนส่งเสริมการฝึกประสบการณ์วิชาชีพในต่างประเทศ ด้านวิศวกรรมเซมิคอนดัคเตอร์ ให้แก่นักศึกษาภาควิชาวิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์และโทรคมนาคม คณะวิศวกรรมศาสตร์จำนวน 4 คน ให้ไปฝึกงานสหกิจศึกษาในไต้หวันเป็นเวลาประมาณ 3 เดือน ระหว่างวันที่ 29 มกราคม ถึง 10 เมษายน 2567 เพื่อตอบโจทย์ความต้องการในอุตสาหกรรม Semiconductor and Advanced Electronics ในระยะสั้นเร่งด่วน สำหรับทุนส่งเสริมการฝึกประสบการณ์วิชาชีพในต่างประเทศ ด้านวิศวกรรมเซมิคอนดักเตอร์ มีความมุ่งหมายเพื่อยกระดับขีดความสามารถด้านการแข่งขันในอุตสาหกรรม ตามนโยบายกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรมหรืออว.โดยเป็นความร่วมมือกันระหว่างมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี บริษัทฟาบริเนตในประเทศไทย และ Raytek Semiconductor อาทิตยาปกทานังทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีรายงานค่ะ